สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี เหล็กลาวพัฒนาทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อลาวพัฒนา เลขเด่น เดินดีกับเลขติด คลิปนี้แอดมินหนูน้อย จับคู่ให้เด้อค่ะเด้อ เป็นล็อกสิบสองหางเนาะค่ะเนาะแต่ละล็อกอะสิบสองหางท่านผู้ชมพ่อพ่อแม่แม่จำซื้อเอาเด้อค่ะเด้อล็อกสิบสองหางเนี่ยก็คือเลขเด่นเดินดีที่แอดมินหน่อยมันล็อกให้ได้สิบสองหางท่านผู้ชม อ่า งวดที่ผ่านมา เด่นเก้าศูนย์หนึ่งเข้าไปทั้งบนทั้งล่างแตกเด้งบนล่างเก้าหกเก้าแปด เด้อค่ะเด้อเอาสำหรับคลิปนี้แต่ก่อนจะไปเบิง แนวทางเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามท่านใดบ่มักคือผ่านนะคะเด้อ บัดที่นี้ท่านผู้ชมพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะ member หาบ่พอแล้วเด้อค่ะเด้อ บางเครื่องอาจจะหาพอบางเครื่องก็หาบ่พอเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่ พ่อพ่อแม่แม่มีสองวิธีเด้อค่ะเด้อก็คือ คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอคือเก่าท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ลิงก์ไลน์แอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อทัก ไอ ดี ไลน์นะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า เดี๋ยวสิขึ้น หน้าจอให้ท่านผู้ชม ไอ ดี ไลน์ แอดมินหนูน้อย เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะหากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเด้อค่ะเด้อ เอาบัดที่นี่มาเบิงทางเลข กันเลยเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาก็ดีใจกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อถือทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชมท่านใดที่เลือกเอาชุดนี้เนาะค่ะเนาะชุด ล็อกสิบสองหางเนี่ยท่านผู้ชม ได้ทั้งบนทั้งล่างแอดมินหนูน้อยบ่ได้เลือกเอาชุดนี้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเลือกเอา ชุดพิเศษท่านผู้ชม ได้แปดเก้าเก้าแปดเนาะค่ะเนาะแอดมินกลับโตไว้นำเด้อท่านผู้ชมได้เก้าแปด ข้างบนท่านผู้ชม บัดที่นี้ท่านใดที่รอชุดพิเศษแอดมินหนูน้อยลงให้คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อแล้วก็ สิเจาะให้คือเก่าท่านผู้ชมแม่แม่เพิ่นว่า อ่า เจาะให้แม่คือจัง งวดนี้แน่ อ่าบัดที่นี้แอดมินหนูน้อยก็สิเจาะให้เจาะให้โตมักเด้อท่านผู้ชมก็สิเจาะให้บ่หลายเนาะค่ะเนาะเจาะให้โตมักท่านผู้ชม อ่าหากท่านใดที่บ่เอาเบิดเนาะค่ะเนาะแต่ว่า แอดมินหนูน้อยว่าสิบสอง คู่นี่ไปกลับบนล่าง บ่ขาดทุนเด้อค่ะเด้อถ้าแท่งตัวละสิบบาทสิได้กำไรห้าร้อยเด้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมบัดที่นี่มาเบิง ล็อกสิบสองหางกันเลยเนาะค่ะเนาะพ่อพ่อแม่แม่จับได้แบบใด ที่แอดมินส่งการบ้านไปเมื่อวานนี้พ่อพ่อแม่แม่จับได้คือแอดมินหนูน้อยบอ มาเบิงกันเลยเนาะค่ะเนาะ เก่าและใหม่เด้อค่ะเด้อเก่าและใหม่ ล็อกสิบสองหางเลขเด่นเดินดีแอดมินหนูน้อยนะคะเด่นหนึ่งสองสามแอดมินหนูน้อยล็อกได้สิบสองหางเด้อค่ะเด้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์นะคะเอาปัดที่นี่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเจาะให้ที่สองตัวเดียวเด้อค่ะเด้อ มักสองท่านผู้ชมแอดมินมือนี่ มักสองเด้อค่ะเด้อมักสอง อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าถ้า บ่อยากเผลออยากพลาด สิบสองหางกะมีลุ่นแตกทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชมมีลุ่นแตกทั้งบนทั้งล่างสถิติกะเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ แตกเด้งบนและล่างเก้าหกเก้าแปดท่านผู้ชม แต่ว่าท่านใด บ่เอาหมด สิบสองหางเนาะค่ะเนาะก็เลือกเอาเด้อค่ะเด้อมักตัวใดก็เลือกเอาท่านผู้ชมถ้ามัก คือแอดมินหนูน้อยก็เลือกเอา สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์เด้อค่ะเด้อ เอาต่อมากันเลยเนาะค่ะเนาะต่อมากันเลยเมื่อคืนนี้แอดมินหนูน้อยฝันอยู่เด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เบิ่งแนวทางตัวเลขก่อนแอดมินหนูน้อยสิเล่าความฝันให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังเด้อค่ะเด้อถ้าฟังนำกันท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็น ประกบเลขติดเด้อค่ะเด้อประกบเลขติดแอดมินหนูน้อยตั้งชื่อให้จำได้ท่านผู้ชม อ่าล็อกนี่ก็สิบสองหางคือกันเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อย ตั้งชื่อให้พ่อพ่อแม่แม่จำได้ อ่า มันจังสิบ่ซ้ำกันเนาะค่ะเนาะ ชุดประกบเลขติดนี่งวดที่ผ่านมาหลุด เลขเด่นหลุดเด้อท่านผู้ชมเจ็ดสี่หนึ่งงวดที่ผ่านมาเลขเด่นหลุดนะคะ จับคู่บ่เข่าเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแอดมินหนูน้อยเอาเลขเด่น อ่ามาประกบคู่ให้เนาะค่ะเนาะบัดที่นี่งวดนี้ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ล็อกนี่แอดมินหนูน้อยเจาะให้ที่เด่นเจ็ดเด้อค่ะเด้อเด่นเจ็ด จับคู่สิบสองหางเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเบิ่งแล้วเลขบ่หนาลงทุนกะสิเป็นเลขสามเด้อค่ะเด้อตามทางเลข แต่ว่าหลังๆมานี่มันสิเด่นตัวกลางเด้ท่านผู้ชม อ่า จับคู่ให้สิบสองหางคือกันเนาะค่ะเนาะศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สามแปด สามเก้า สามหนึ่ง สามสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองกะมีเลขชนกันอยู่เด้ท่านผู้ชมชนกันอยู่แต่ว่าแอดมินหน่อยบ่ได้เจาะให้เด้อค่ะเด้อสิเจาะให้ชนไปที่สองท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินหน่อยมักสองเด้อค่ะเด้อเจาะให้ชนไปที่สองท่านผู้ชม มันก็มีชนกันหลายโตอยู่เด้อค่ะเด้ออย่างเช่นเลขสามท่านผู้ชมชนกันแต่ว่าแอดมินหน่อยบ่ได้เจาะให้เด้ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ชนกันเด้ท่านผู้ชมเลขมันชนกันแต่ว่าแอดมินหน่อยมักสองท่านผู้ชมแอดมินหน่อยเจาะไปที่สองเด้อค่ะเด้ออ่าบัดที่นี่จับคู่ออกมาแล้วมันชนกันตัวใด มันชนกันที่สองเจ็ด กับสองศูนย์เด้ท่านผู้ชมมันชนกันที่สองเจ็ดกับสองศูนย์จับคู่ออกมาแล้วนะคะเนาะ แต่ละสูตรแต่ละล็อกท่านผู้ชมบัดที่นี่นอกนั้นมันก็มีชนกันอยู่ คือสามแปด สามเก้าได้ท่านผู้ชมสามแปด สามเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์มันชนกันหลายโตอยู่เด้ท่านผู้ชม อ้างบัดที่นี่ สิบ่มีหลุ่นอยู่บ่ท่านผู้ชมสองล็อกนี่ สองล็อกนี่น่าจะมีหลุ่นนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันชนกันหลายอยู่บัดที่นี่คุณพ่อคุณแม่ เลือกเอาล็อกใดล็อกหนึ่งเด้อค่ะเด้ออย่าเอาไปทั้งหมดเด้ สองล็อกนี่ เลือกเอาล็อกใดล็อกหนึ่ง อย่าเอาหมดถ้าเอาหมด มันสิขาดทุน เบิ่งทางเลขเด้อท่านผู้ชมเบิ่งทางเลขถ้าเอาหมดมันสิขาดทุนเด้ท่านผู้ชมถ้าเลขมาแค่ตารางเดียว ถ้าไปสองตารางนี่มันสิขาดทุนให้เลือกเอาตารางใดตารางหนึ่ง มักตารางใดเลือกเอาตารางนั้นก็คือว่า ถ้าให้แอดมินหนูหน่อยเลือกแอดมินหนูหน่อยสิเลือกเอาตารางนี้เพราะว่า เลขประกบคู่นี่งวดที่ผ่านมาหลุดเด้ท่านผู้ชมเฮาก็เลือกเอาที่ว่า ชุดที่มันเข้าไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มันก็ชนกันหลายโตอยู่ท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าก็จะ พอกันกับ ชุดพิเศษของแอดมินหนูน้อยสาวเยอรมันแล้วก็พ่อสระแก้วรวมคลิปสรุปลาวพัฒนา คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่ เมื่อคืนนี้หนูน้อยฝันเด้อท่านผู้ชมมาฟังความฝันกันเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้หนูน้อยฝันว่าคือจังมีงานนี่แหละท่านผู้ชมเป็นงานจัดงานเลี้ยงคล้ายๆเป็นงานเจ้าของ อ่าแต่ว่าก็จำบ่ได้ปานใดเด้ท่านผู้ชม อ่า เพราะว่าแอดมินหนูน้อยก็บ่ได้เข้าไปในงานเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างนอก มาที่นี่ เห็นแม่กับลูกแม่กับลูกนั่นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเด้อค่ะเด้อหนูน้อยเป็นเสี่ยน้องเขาเป็นเสี่ยพี่ อ่าเห็นแม่กับลูกนั่งกินข้าวอยู่ อ่านั่งกินอยู่ศาลาถ้าแม่นบ้านนอกเฮาก็สิเป็นคล้ายๆกระต๊อบกระตูบอยู่บ้านนั่นไหมท่านผู้ชม อ่ามุงไผ่หญ้า ก็เลยย่างเข้าไปเล่นนำเพิ่นท่านผู้ชมในความฝันนะ ไปเห็นเด็กน้อยลูกเพิ่นนั่นล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าความจริงเพิ่นบ่มีลูกสาวเด้ท่านผู้ชมความจริงเพิ่นมีแต่ลูกชายใหญ่แล้ว แต่ว่าในความฝันนั่น เพิ่นมีลูกสาว ขวบสองขวบนี่ล่ะท่านผู้ชมกำลังเว้าเป็นแหมท่านผู้ชมนั่งเป็นเว้าเป็น ย่างบ่ทันแข็งปานใด เด็กน้อยผู้หญิงโต น้อยๆบางๆได้ท่านผู้ชมบ่อวบ พอดีผู้น้อยๆนั่งกินข้าวอยู่กับแม่ อัน แอดมินหนูน้อยก็เลยย่างเข้าไปหยอกหยอกเด็กน้อยแต่ว่าบ่ได้อุ้มเด้ท่านผู้ชม ไปเห็นไปเบิ่ง เขากินข้าวกับแม่ พอไปฮอดแล้วแอดมินหนูน้อยก็เลยเห็นกินข้าว แอดมินหนูน้อยก็เลยทวงว่าป๊าดผู้น้อยๆนึงก็กินจังซั่น กินข้าวกับหยังท่านผู้ชมกินข้าวกับลาบเนื้อก้อย แดงจึ้งเคืองอยู่ท่านผู้ชม อ่าเต็มเสียเต็มปากเต็มจานอยู่แหม ก้อย เนื้อ ลาบงัวแหมท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยทวงว่าเอ้าน้อยๆนี่ก็กินเป็นบ่จังสิ เขาก็บ่ปากเขาก็นั่งกิน เต็มปากอยู่แหมท่านผู้ชมก้อยเนื้อแหมนั่งกินกับข้าวเหนียว มาที่นี้หนูน้อยก็เลยหยอกหยอกเด็กน้อยเทิงหยอกเทิงหอมแต่ว่าบ่ได้อุ้ม เทิงหยอกเทิงหอมเทิงเหม็นข้าวลาบก้อยนั่นแหมท่านผู้ชม มันเป็นลาบเนื้อดิบนั่นแหมท่านผู้ชม หนูน้อยก็ไปคุ้มหยอกคุ้มหยอกหลาน หลานก็ฮู้ฮู้เว้าเป็นเป็นท่านผู้ชม ในความฝันนะ ไปหอมแก้มหอมปากเด็กน้อยคนนั้นล่ะท่านผู้ชม ฝันเท่านี้ล่ะท่านผู้ชมแอดมินหน่อย ฝันบ่ยาวบัดที่นี้ก็ตื่นเลยท่านผู้ชมฝันเท่านั้นล่ะ ฝันจังสี่ เลขเข้าอยู่เด้เนาะท่านผู้ชม ก็ถือว่าฝันดีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในความฝันแอดมินหน่อยบ่ได้กินดอก อ่า มีแต่เด็กน้อยคนนั้นกับแม่เขากินแอดมินหน่อยเขาไปเล่นน้ำไปถามแต่ว่าในความฝันน่ะคล้ายๆเป็นงานเป็นงานเจ้าของนี่ล่ะจักงานอีหยังเป็นบุญแม่ท่านผู้ชมเป็นบุญบ้านนี่ล่ะจังจังใดนี่ล่ะท่านผู้ชม มันจำได้เท่านี้มันจำได้แต่ว่าไปเห็นแต่แม่กับลูกนั่งกินข้าวอยู่ ฝันดีอยู่ท่านผู้ชมแบบนี้ก็ถือว่าฝันดีอยู่เนาะค่ะเนาะก็มีประมาณนี้ล่ะท่านผู้ชมแอดมินหน่อยว่าเลขมื้อนี้ เข้าแล้วล่ะท่านผู้ชม ฮานอยลาวพัฒนา ปังปังสู่เลขท่านผู้ชม ขอให้ปังฮอดรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะบัดที่นี้ท่านใดที่ ทักเข้ามาเอาหวยซองรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ดังแล้วท่านผู้ชม คนกะซาวาเป็นของปลอมแน่จังสันจังสีแน่เนาะค่ะเนาะ อ่าก็จักสิว่าจังใดเนาะท่านผู้ชมเฮาก็ได้มาแบบนั้นเฮาก็ส่งให้แบบนั้น ปัดที่นี่มันมีที่เด็ดกว่านั้นท่านผู้ชม อ่าหากท่านใดที่ทักเขามาเอาเนาะค่ะเนาะแอดมินหน่อยก็สิมีเลขล็อก วงใน จากกองสลากแบ่งปันนำเด้อค่ะเด้อท่านใดที่ อยากจะได้ก็ต้องทักหาแอดมินหน่อยวันหวยออกก่อนเที่ยงเท่านั้นนะคะเพราะว่าซ่องนี้ได้วันหวยออกก่อนเที่ยงเท่านั้นแอดมินหน่อยแบ่งปัน พ่อพ่อแม่แม่ที่ทักเอาหวยซ่องกับแอดมินหน่อยเท่านั้นถ้าซ่องนั้นมันดังมันลบมันอาจจะมาซ่องนี้ก็ได้ท่านผู้ชมซ่องนี้ก็บ่หลายสามตัวหางเดียว อ่ะทอกันกับเลข อ่าซ่องหาพัดนั่นแหละท่านผู้ชม อ่าเลขสิมีทอนั่นท่านผู้ชมเลขสิบ่หลายสามตัวแล้วก็สองตัวเลขบ่หลายท่านผู้ชมมันหนาลงทุนอยู่ท่านใดที่อยากได้ ล็อกเลขล็อก จากกองสลากนี่ท่านผู้ชม ก็ต้องทักไลน์ส่วนตัวเท่านั้นเด้ มือหวยออกเท่านั้นท่านใดที่ว่าคิดท่านใดที่คิดว่าจะของซื้อท่านซื้อได้ก็ทักเข้ามาเลยแอดมินหน่อยแบ่งปันให้คนที่ ซื้อหวยซองกับแอดมินเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ